เป็นคนตัวดำมาเดียว
มีคนฟาร์มนะมีคนฟาร์มนะมีคนลงมีคนลง
ตายซะ ประตูเปิดไปละ น็อกน็อก เอ้า
สวย น่าจะลงเพื่อฟาร์มถึง แล้วก็
น่าจะเพื่อนชุบน่าจะเพื่อนชุบ
เก็บตาลา
เฮ้ยตรงลง
วงจบนะจ๊ะ เฮ้ยวิ่งบอลแทงเลยวิ่งบอลแทง
เอาคาเปล่า
เอ็ม 24
บน หินเลงบนหินเลงเรานะ
น็อกสองน็อกสองน็อกสอง
เอาคาไหมพี่ไม่เล่น
บนหินเนี่ยบนหินเนี่ยเลงเรานะ
เอาเบา
สวยน้อง
เออ
คอปเตอร์ระวัง
มา
ระวังชาร์จข้าง
เราจะไปฟาร์มที่อื่นกันปะ
ได้พี่ อีกก็ได้
โอ้โหสกอร์เตอร์นะพี่ เราต้องเอารถไฟแล้วล่ะ
เราแวะไปตรงนี้ก่อนก็ได้นะ
ไปไหนนะ
ถ้าไม่ก็มาตรงนี้ก็ได้ตรงเนี้ย เฮ้ยแต่น่าจะมีคนในตรงนั้นอ่ะ
นี่นะ
โอ้โอ้
ผมขับลงก็ได้
วง
ไปวงมาแล้ว
ไป
อุ้ยวงหก
ไปก่อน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 
นะไม่มีเดี๋ยวผมขับแต่ไปลง
เร็วเลยพี่เร็วเลย
ตอนนี้มีแค่ปืนอะ
โอ้โหชิบหาย
โอ้
ใช่
แห่งวง
อะไร
ผม
อีกสัตว์
มีกระเป๋ามาแล้ว
ยังไง
แรงวง
มียาอยู่สองอัน
แรงชิบหาย
อะไรจะตก
มันได้เปรียบไอ้เหี้ยมันอยู่พื้นที่ได้เปรียบอะ
อ๋อไม่ตก
เฮ้ยไม่รู้
ไอ้สัตว์
ฮะ
เออไม่กันเข้าข้างเลย
คน มันยิงกับพวกวงเขาอยู่ สวย
รัดได้ ไม่มีบนเขา
เออผมเจอแล้ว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 หน้าผมมีตัวนะ
ต้องลงมา
หน้าผมสองหน้าผมสอง
นะครับ
เตอร์เบาเตอร์วิ่งเบา
ไป
วิ่งย่องเตอร์วิ่งย่อง คอปเตอร์ไม่ย่องเลยโคตรดัง
หน้าผม หนึ่งตัวเปลี่ยนเกมเปลี่ยน
พี่ไม่มี smoke เลยอะ
เจ็บแล้วเจ็บแล้วสวยพี่
จะตายแล้วจะตายสวย
พี่ไม่มี smoke โยน smoke ให้หน่อย
ศพอยู่รู้ศพอยู่รู้มาร์คมาร์คมาร์ค
สวน
ศพเราไม่ไปวิ่งแอบหนึ่งยิงพร้อมกันไหมหนึ่งสอง
สองสาม น็อกสวย
สวย สมน้ำหน้า
เดี๋ยวรอให้
แน่นอนพี่เตอร์น่าจะเตอร์
น็อก
สวย
สวย
อืมเยอะ
อุ้ย
อื้อหืออีกตัวนึง สวยสวยสวยไปเลยไปเลยไปเลย
สวย
มีอีกมีพี่เจอได้ไหม
ตรงนี้ตรงนี้
แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ไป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 
อุ้ยหลังผมมี
ไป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 
โดนนอกวงยิง
ไป ไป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 เลยไปเลยลงไปเลยจะตายแล้วจะตายแล้ว
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ทำไมกดเฮดไม่ได้วะ
จะตายแล้วไปเลยไปเลยทิ้งเลยทิ้งเลย
เออ
เยอะไม่ได้
โดนอีกฝั่งยิง
วันหลังวันหลังวันหลังมานี่ เตอร์ทำไร
เปิดพิคอปเตอร์มีอีกนะ
อ้าว อ้าวคอปเตอร์ล้ม
ไม่ใช่สอง ตัวนี้
ไม่มันหน้าผมพิคอปเตอร์หน้าผมมี
ไม่อันนี้ใครอ่ะอ๋อตังเหรอ
ใช่ใช่ผมดาวโดนหลังยิงไง มือแต่ปลาแฟลช โอเคตาย ไม่เป็นไรเล่นชุบชุบชุบแล้วอยู่นี่ก็เลยได้มั้งพี่ รอมันไป ไม่มาเงียบนะเดินมาโอ้
อืม
มันได้ยินนั่นน่ะ เงียบก่อนเงียบก่อน ปีนขึ้นบนหลังคาเลยปีนขึ้นบนหลังคาได้ปะ
ระเบิด ระเบิด
ปีนบนหลังคาได้ปะ
เฮ้ยซ้าย
อืม
อุ
อืม้
ย
กูปาแม่นจัด
คอปเตอร์ระวังเข้ากระดัง
โอ้ย
หมดแม็กเลยเหี้ย ฉันไม่ใช่เธอหรือเปล่า อุ๊ยคา
อืมค่ะ
เฮ้ยพี่เคาน์เตอร์มีเสียงมีเสียงมีเสียง หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
สวย
ตาย
จ้าหมดแล้ว
หมด เฮ้ยเคาน์เตอร์พี่เคาน์เตอร์ข้างหลัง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  เห็นมาผมไหม มาผมไหมเห็นมาผมไหมวิ่งอยู่ กลางทุ่งกลางทุ่ง โดน อุ้ยมีคนยิงมีคนยิงเพื่อแอบก่อนบนเขาบนเขาบนเขาเพื่อนมันเพื่อนมันเพื่อนมัน อะไรนี่อะไรนี่ สวยพี่ แต่เพื่อนมันหายนะ อุ้ยเจ็บแล้วพี่พี่เห็นไหมตรงผมเลย เห็นไหม พี่เขาเตอร์มองมาตรงผม มีตัวข้างหลังผม ขึ้นไปเหรอวะ เนี่ยมีเสียงอยู่ เห็นปะอยู่ด้านขวาผมซ้ายพี่
ก็น่าจะประมาณ ดูดประมาณ20 นาทีอะครับเวลจะอัพละ
เห็นปะเห็นไหม
อืม
ได้ได้ได้
อ๋อ
สวยพี่ ซ้ำคัดออกพี่คัดออก
จบซีซั่นแล้วเลือกดีๆเด้ออาวุธอ่ะ
อืม อืม
ไม่เลยว่าร่วมมือ5 คนไม่ก็ลงแต่ไอ้ฟาร์มตะเกียงอ่ะมันต้องใช้2 คนในการลุมตีอ่ะ
เจอไหม เออที่ฝั่งที่ม้าเขาจอดนะฝั่งขวามันอะเออ แต่ไม่ต้องเดินข้ามมา อืมเดินตรงมาได้อีกก็ได้ลึกๆก็ได้ เออไปมอนมันตีไม่ถึง โอ้ยตีอะไรเนี่ยมอน ห้าเสือกระโดดควักไปไหนวะ โอเค กดยาคูแล้วใช่ปะ ในตัววายก่อนแล้วใช่ปะสีแดงๆอะ โอเคคูณ500 600อะเอ้ย550 30เลยนะ เออ แดง เออ ออกน้ำก็ได้เดี๋ยวก็จะออก ฟ้า
ม่วงนี่แหละ
ม่วง ม่วงตา
ดูดมอนดูดมอน
สี แดง เปลี่ยนที่ โอ้โอ้ อุ้ยแล้ว
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวโป้
หาย เข้าไป
อยู่บ้าน
อ๋อมีข้างหน้าข้างล่างไหม
คัดออกคัดออก คัดออก กูจะคัดมึงออกไอ้เหี้ย คัดออกอุ้ยอุ้ยมีหลัง มีหลังยิงพี่
ตายตายตาย
สวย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 
สุดยอดแรงกว่าอีก <laughs> ไอ้เหี้ย
หลังรถเขียว สวยพี่
ช่วงไม่ได้ฟาร์มนี้ก็ว่าจะหาสุ่มไอ้นั่นใหม่อ่ะ ไอ้อะไร
พวกมาเงียบๆอยู่แล้ว
เราเรียกเก็บของไม่ทัน
เริ่มมีที่เรามี
ไอ้กูไปเก็บของก่อนไอ้สัตว์ก็ slow motion เลย slow motion เอาของใส่มา
ลงมาเลี้ยวลงมาเลี้ยว อุ้ย
ตามมา
หลังมา สวยพี่
เราเล่นกัน
อุ้ย
โล
โอ้โหเอาวิธียิงจากไหนเนี่ย
เลย
ปืนเคาะพี่ปืนไม่ใช่ เป็น SVD อุ้ย นี่ดิ
มีคนหนึ่งมีคนลงมาแล้ว
ตายพี่ตาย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 
โอเคครับผม
บึ้ม
ลองมา สวยเหลืออีกสองตัวสุดท้าย
ไปไหนหรอวะวิ่งไวจัด
ดู
นู่นนู่นนู่น นี่แน่ มีกระสุน เหลือ24 นัดไม่เกี่ยวละ อย่าเพิ่งตายพี่อย่าเพิ่งตายผมกำลังไป
เดี๋ยวด้วย
เฮ้ยน็อกเฉย
ไหน
โอ้
อุ้ย
ไอ้เหี้ยโดดเอากูน็อกเหรอนึกว่ามันน็อกกู ด้านบนน็อกด้านบนน็อก
สวย
ด้านข้างล่าง ใช่ลงก็ลงตรงนี้
เอ้ยมีสองตัวลงกับเรามีสองตัวลงกับเรา สองตัวลงไปแล้วนะพี่ตรงหน้าที่คอปเตอร์
โอ้ยไอ้เหี้ยเกมติดบั๊กหัวควยไอ้เหี้ยเกมก็โอ้เอากูตายก็ได้ ฝากหน่อยขึ้นไม่ได้ โอ้เกม ไปเอาไป
จิตตัวเดียวจิตเข้าน้ำไม่ได้
เอาเอา
โคตรเหี้ย
เอา เกมแม่งยังห่วยไอสัตว์อยู่ต่อที่จริงๆไม่มีผลน่ะเนาะ
อืม อืม
<laughs> ไอ้เกมห่วยยิงกูเชื่อแล้วว่าเกมแม่งห่วยยิง PUBG อ่ะ
อืมสวย
อุ้ย เย้ย
อืม
อ้าว
อืม
กูเห็นเหมือนมีตรงนี้หนึ่งคนน่ะ
เฮ้ยมีจริงมีจริงมีจริงผมเจอแล้ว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 
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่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 
ใช่ใช่เอาเลย มีอีกเหรอสวย
มีข้างๆนี่อีกวิ่งมาวิ่งมา
อืมนั่นเลย
เพื่อนไปช่วยเพื่อนไปช่วย
ทำงาน
มีเจ็บอ่ะมีตายมีเจ็บกันบ้างอ่ะ
เชื่อ
เอาตายเอา
ลงมานะอุ้ยอุ้ยอืมอืมอืม
อ่า
ผมเจอแล้วอยู่ข้างบน เฮ้ย
เอามา
สวยพี่ เฮ้ยอย่าโผล่ไปข้างบนนะพี่
เอา
เอ๊ะตัวที่พี่ยิงอยู่ไหนอ๋อเจอแล้ว
เอาข้างนะ
ตาย